งามแฮงเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็บรรยากาศเที่ยงๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาได้เนื้อมาก้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งเนื้อแดงจึ่งขึ่งเลย มีตับพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มีตับพร้อมเด้อครับเด้อ มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮามาซอยกันก่อนเด้อ เรียบร้อย แล้วก็ซอยแล้ว แล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เฮาสิมาปรุงกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ใส่เกี๊ยลงไปเลย บี้ถุงเด้อครับเด้อ นี่
มื้อเช้านี่
ใส่เลือดลงไปเลย
บ่ได้ นั่งยาก
โอ้ย สีแดงจึ่งขึ่งเลย บัดนี้เฮาสิมาปรุงกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ผงนัวกันเลยเด้อ บัดนี้เด้อ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่เบิดนั่นพอดี
เอาใส่เคิ่งช้อนชาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราก็ใส่พริกลงไปเลย แล้วก็ใส่หัวลงไปเด้อ มันหอมๆ มันแข็งจุกูจุกูแน่หน่อย โอ้ พี่น้องเอ้ย เราก็ใส่หอมลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ กินนำกัน มา มานี่
แก่ข้าวครับ
ใส่กันเลยครับ บัดนี้
อันนี้หมูแดงหน่อย ตัดพอดี
มาครับมา
ไม่แซ่บเลย
มื้อนี้ได้เนื้อได้งามนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ มาครับมา
เดี๋ยว
ใส่ลูกโดดเข้าไปนำ แยกยืนๆครับเด้อ นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆกันเด้อ
เจ้าแก่เข้มเลยนี่ ชูรส
เด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องตั้งหน่อยได้ป่ะเนี่ย
เนื้อเขา
ทานตะวันแดงครับ
มื้อนี้ก็จะฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ จังใดก็ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเด้อ มื้อหน้ามีหยังกินเฮาก็ยังมาว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ฝากไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มาครับมา
จุ๊บจุ๊บ